ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อน Welcome back to Carahalloween Channel นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากชื่อคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องเสื้อชั้นในหรือว่าบรากันนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องบราเนี่ยเป็นคำถามที่สาวๆนะถามเราเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าพี่ใส่บราของอะไรคะ ซื้อบราที่ไหนจะแบบว่าเสื้อตัวนี้เลือกบรายังไงดี มีวิธีเลือกยังไงอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมสาวๆเนี่ยถึงถามเรื่องบรากันเยอะ เพราะว่าอย่างส่วนตัวเราเองเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพอเริ่มอวบขึ้นอ้วนขึ้นเนี่ยการหาซื้อบราเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนตอนที่เราผอมๆนะคะ นอกจากจะหาซื้อยากแล้วนะคะ ยังต้องเจอกับปัญหาของบราที่มันไม่ support รูปร่างเราอีกนะคะ ไหนจะปัญหาเรื่องแบบว่ารอบตัวได้ครับไม่ได้ครับได้รอบตัวไม่ได้ เก็บเนื้อข้างรักแร้ไม่อยู่เนื้อข้างลำตัวปลิ้นอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะขอรวบรวมปัญหานะคะ ต่างๆเกี่ยวกับบราเนี่ยมาอธิบายในคลิปวิดีโอนี้ทีเดียวเลยเนาะก็ส่วนตัวนะคะเราใส่บราของ Sabina นะคะ เพราะว่าเขามีสำหรับสาว plus size ด้วย หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าแบรนด์ Sabina เนี่ยเขาขยาย cup size ไปจนถึงรอบตัว 120 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มี cup ใหญ่ที่สุดคือ cup G เลย คือแบบว่าใหญ่จริงกระไดจริงมากนะคะ แล้วบราเนี่ยเขาก็มีหลายฟังก์ชันให้สาวอวบอย่างเราๆโดยเฉพาะเลยนะคะ อย่างรุ่นที่เราใส่บ่อยๆก็จะเป็น 3 รุ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะที่เราอยากแนะนำสาวๆก็คือน้องบราไร้โครงตัวนี้เลยค่ะ จริงๆตอนใส่แรกๆเราก็กังวลว่าน้องไร้โครงใส่แล้วจะเอาหน้าอกเราอยู่ไหมนะคะ หน้าอกเราจะไม่งามไหมพอใส่จริงน้องบราตัวนี้นะคะ ก็ไม่ธรรมดานะ รุ่นนี้เราชอบตรงที่ไม่มีโครง ใส่สบายมากแถมยังช่วยเก็บทรงให้สวยยิ่งขึ้น และช่วยเก็บเนื้อส่วนเกินได้ดีอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่เราสาวถามกันเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะคะ ว่าพี่ใส่บราเกาะอกของอะไรคะวันนี้นะคะจะมาตอบในคลิปนี้ทีเดียวเลยว่าเราใส่บราเกาะอกตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่เราชอบนะคะก็จะเป็นพวกโทนแบบว่าสีนูดสีดำอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันใส่ง่ายนะคะน้องเขาจะมาพร้อมสายแบบนี้ให้ด้วยนะคะเผื่อบางคนที่แบบว่าไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากใส่สาย safe safe อะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆคือเราแทบไม่ได้ใส่เลยนะ เพราะว่ามันแบบเกาะดีเกาะเก่งแบบไม่จำเป็นต้องพึ่งสายอันนี้เลยมันไม่หลุดแน่นอนอะขยับตัวยังไงก็แบบไม่หลุดไม่เลื่อนแบบชอบมากๆรุ่นนี้นะคะเขาทำมาคับใหญ่เหมาะกับสาว plus size อย่างเรามากๆนะคะ แล้วก็เป็นบราแบบซ่อนโครงใส่สบายไม่ต้องกลัวอึดอัดเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยดีไซน์โค้งรับกระชับแล้วเขาก็มีตะขอด้านหลัง 3 ตะขอนะคะ 3 แถวปีกด้านหลังกว้างเก็บเนื้อส่วนเกินด้านข้างได้ดีมากๆสำหรับบราเกาะอกนะคะ ถูกหยิบมาใส่บ่อยมากๆ เพราะมีเสื้อเปิดไหล่สายเดี่ยวเกาะอกอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาใส่ชุดแบบนี้นะคะ ห้ามไม่เห็นสายบราเด็ดขาดเลยนะคะ ก็ควรเลือกบราที่มันเป็นสีเนื้ออ่อนๆนะคะ เป็นสีที่แบบว่าดูกลืนไปกับชุดกลืนไปกับผิวเราเนาะก็ตัวสุดท้ายนะคะ เรามาพูดถึงบราแบบมีโครงกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นบราแบบมีโครงนะคะ ที่มีฟองน้ำแบบบางพิเศษนะ สำหรับสาว plus size ที่ต้องการเก็บทรงหน้าอกเป็นพิเศษนะคะ อยากให้ได้รูปสวยเก็บทรงแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเราแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขามีโครงแบบนี้เนาะ จุดเด่นของน้องรุ่นนี้นะคะ ก็คือเขามีขายตั้งแต่คัพ A จนถึงคัพ G นะคะ รอบตัวเนี่ยมีใหญ่สุดที่ 120เซนติเมตรนะคะ ใหญ่มากเขาทำออกมาเพื่อเอาใจสาว plus size มากๆนะคะ หมดกังวลเรื่องหาบรายากไปเลยนะสำหรับบราที่มีโครงเก็บทรงเป๊ะๆแบบนี้นะคะ เราจะเลือกใส่ในวันที่ชุดเราเนี่ยค่อนข้างเข้ารูปนะคะ มีความแนบเนื้อแบบเป็นผ้าแบบแนบเนื้อหน่อยอะไรเงี้ย เพราะเราต้องการโชว์ทรงหน้าอกที่สวยงามนะคะ เพราะว่าตัวชุดเนี่ยเขาจะทำให้เห็นทรวดทรงค่อนข้างชัดเจนนะคะ ต้องเลือกบราดีๆเลยนะชุดแบบนี้ ถ้าเราเลือกใส่บราไม่ถูกนะคะ เก็บทรงหน้าอกไม่สวยหรือว่าเก็บเนื้อส่วนเกินข้างลำตัวไม่หมดเนี่ย จากลุคสวยๆจะกลายเป็นไม่สวยไปได้เลยนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้สาวๆ plus size อย่างเราเนี่ยเลือกบรากันได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครที่เป็นสาว plus size เหมือนกันเนี่ยเราก็แนะนำบราของ Sabina เลยนะ เพราะเขาทำมาเพื่อสาว plus size โดยเฉพาะนะคะในคอนเซ็ปต์ Sabina plus size plus ความมั่นใจให้ชีวิตค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราจะอวบมากอวบน้อยเราก็ยังมีไซส์ใส่นะคะ แล้วก็มีหลายฟังก์ชันที่ทำมาเพื่อแบบว่าสรีระของสาว plus size โดยเฉพาะด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อนะคะ หรือว่าหน้าเว็บไซต์ไว้เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไว้ในช่อง description box นะคะ ก็ใครสนใจก็เข้าไปกดตามๆกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย